2 ขอไข่ขอไข่8056หมายเลขข้างรถ8205เป็นการเรียกรถบรรทุก10ล้อบรรทุกไม่ปกคลุมครับ กรณีแบบนี้น่าจะ ออกใบสั่งหรือว่ายังไงนะครับ อันนี้เราไม่มีเจตนาอื่นใดนะครับแค่อยาก นำเสนอ เผยแพร่ เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมนะครับว่าการที่เจ้าหน้าที่ ทางหลวง เรียกรถบรรทุก10ล้อนะครับ ซึ่งบรรทุกดินแล้วไม่มีสิ่งปกคลุมเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงใช้ดุลพินิจ อย่างไรนะครับ กรณีที่ เห็นรถกระทำผิดนะครับ บรรทุกดินไม่มีสิ่งปกคลุมนะครับ เป็นทางหลวงนะครับเหตุเกิดอยู่ที่มอเตอร์เวย์ มุ่งหน้าบางนากม.ที่ 32+700 นะครับ หมายเลขข้างรถของรถฉลามก็8205ทะเบียน2ขอไข่ขอไข่8056กทม.ก็เมื่อกี้ไม่มีออกใบสั่งนะครับไม่ได้ออกใบสั่งก็ นะ น่าจะเป็นการว่ากล่าวตักเตือนนะ น่าจะเป็นการว่ากล่าวตักเตือน แต่ถามว่ามีความผิดไหมเป็นความผิดไหม ไม่ทราบนะครับไม่ทราบเพราะว่า ทางหลวงเมื่อกี้ ไม่ได้ออกใบสั่งหรือไม่ได้ ทำการจับกุมใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเคนะฮะขอบคุณทุกคนแบ่งปันบรรยากาศครับ อาจจะว่ากล่าวตักเตือนก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้ให้ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมนะครับ แบ่งปันและเผยแพร่วิธีการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจทางหลวงครับขอบคุณครับ